สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค จากทำเนียบรัฐบาลนะครับ วันนี้การแถลงข่าวของเราจะมี สอง รอบด้วยกัน เนื่องจากว่าในช่วงบ่ายจะมีการประชุมกันของสบคชุดใหญ่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการแถลงสำหรับสถานการณ์ภาพรวมโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เรียนเชิญท่านโฆษกสบคนะครับ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับขอบคุณครับแจ็คครับเราจะเจอกันสองครั้งนะครับเพื่อ ให้ท่านได้รับทราบข้อมูลในเรื่องของสถานการณ์รายวัน ในเที่ยงครึ่งทุกวันจันทร์พุธศุกร์ก็จะทำเป็นประจำอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับส่วนวันนี้จะมีประชุมของทางสบคชุดใหญ่ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา ตอนช่วงบ่ายนี้นะครับหลังการประชุมก็จะผมก็จะกลับมาให้ข้อมูลในการสรุปการประชุมให้ พี่น้องประชาชนได้ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงบ่ายหลังการประชุมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวติดตามเวลากันอีกสักรอบนะครับ วันนี้ก็จะมีสถานการณ์มารายงานนะครับไปที่อันดับของโลกนะครับของไทยเรายังอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเก้าคงเดิมนะครับ วันนี้มีรายใหม่รายงานขึ้นมา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม รายนะครับเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับก็ทำให้อยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเก้ายังคงเดิมในอันดับเดิมๆอย่างนี้มา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ของทั้งโลกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่ล้านเศษๆนะครับเพิ่มขึ้นวันนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ หกแสนห้าพันเก้าร้อยสอง นะครับแล้วก็มีรายที่หนัก แสนสามพัน กว่าคนกว่ารายนะครับ แล้วก็หายแล้วประมาณสักสองร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็เสียชีวิตตอนนี้ประมาณ สี่จุดหก ล้านเพิ่มขึ้น เก้าพันห้าร้อย กว่า ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ครับจะเป็นตัวเลขที่เราอยากจะเอาไว้เทียบเคียงก็คือของโลกเนี่ย สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงร้อยคนมีเสียชีวิตสองคนนะครับ ส่วนของอันดับของโลกที่มีการ ติดเชื้อมากที่สุดยังเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วมาดูรายวันนะครับสหรัฐอเมริกานี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคน นี่คือสิ่งที่ต้องตอกย้ำความสำคัญจำเป็นนะครับการฉีดวัคซีน ก็ยัง ในประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็ประเทศที่ผลิตวัคซีนเองก็ยังมีการติดเชื้อในระดับหลักแสนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมีมาตรการไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องของวัคซีนอย่างเดียวคงมีมาตรการหลายอย่างที่จะต้องทำร่วมกันทั้งในเชิงของมาตรการทางสังคมด้วยซึ่งเราก็ยึดถืออย่างนี้มาตลอดนะครับ ใน ลำดับที่เราจะต้องมาดูกันนะครับที่เห็นชัดๆตัวเลขสีเหลืองๆเนี่ยครับบราซิล สามหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็สหราชอาณาจักรนี่ สามหมื่นแปดพัน นะครับอันนี้ก็มากกว่าเราในตอนนี้นะครับแต่ประเทศก็ใกล้เคียงขนาดกับเรานะครับ ตุรกีที่อันดับที่เจ็ดเนี่ย สองหมื่นสามพัน อิหร่านนี่ สองหมื่นหกพัน นะครับผมขออนุญาตไปดูที่หลักหมื่นแล้วกันนะครับเยอรมนีนะครับ ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับเราก็ ไปดูเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราด้วยนะครับมาดูที่ ใกล้เคียงเราคือมาเลเซียก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ทางเวียดนามนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับนี่ก็คือสิ่งที่คงจะต้องมาเทียบเคียงกับ การติดเชื้อของระลอกใหม่ๆนี้กับทางของโลกซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็มีข่าวว่า สายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นมิวนะครับกำลังมีการติดเชื้ออยู่ในประเทศเขาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามของเรายังเป็นเดลต้าเป็นหลักอยู่นะครับซึ่งสายพันธุ์มิวก็จะเป็นอันใหม่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ประสิทธิภาพประสิทธิผลของวัคซีนต่างๆก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อให้ทันต่อสายพันธุ์ใหม่ๆที่ยังกำลังจะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านได้ติดตามข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือทางด้านทางด้าน ทางด้านนักวิชาการที่จะออกมาให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ต้องติดตามกันเป็นรายวันเลยละครับ มาดูสถานการณ์รายวันนะครับ ได้แจ้งไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับขอไปดูที่ กลุ่มคนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วกันนะครับวันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง นะครับ อยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่น นะครับแล้วก็ในโรงพยาบาลสนามอื่นๆอีกประมาณแสนหนึ่งนะครับอาการหนักอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบ รายแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่ เก้าร้อยสิบห้า นะครับ เรื่องของการฉีดวัคซีนเดี๋ยวผมจะไปสรุปในตอนท้ายอีกทีแล้วกันนะครับมีกล่องที่เรารายงานประจำวันวันนี้ก็ฉีดเพิ่มขึ้นเข็มที่หนึ่งนี่ สามแสน กว่านะครับเข็มที่สองอีก สามแสนห้าหมื่น นะครับวันหนึ่งวันหนึ่งตอนนี้ก็ หกเจ็ดแสนถึง เก้าแสน ที่เราทำกันได้ต่อวันก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนซึ่งก็จะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ การเสียชีวิตวันนี้กรุงเทพมหานครลดลงครับเหลือ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับก็ตัวเลขจากเดิมที่เราเห็นเป็นหลักร้อยสามหลักนะครับก็ค่อยๆลดลง ส่วนของปริมณฑลนะครับก็มีที่สมุทรปราการเยอะหน่อยนะครับสิบสี่สมุทรสาครสิบสองนะครับ แล้วก็ปทุมธานีสิบนนทบุรีลดเริ่มลดลงเป็นหกนะครับ ส่วนทางภาคอีสานนะครับก็อยู่ประมาณสักห้ารายสี่รายสามรายสามรายนะครับรวมๆกันแล้วสิบห้านะครับอื่นๆก็ลดหลั่นลงไปแต่ว่า ในช่องสุดท้ายนะครับสมุทรสงครามชลบุรีอันนี้เยอะหน่อยหนึ่งนะครับในช่วงตอนนี้แล้วก็เป็นกลุ่มที่เรายังต้องให้ความสำคัญนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสอง มาดูที่ ปัจจัยเสี่ยงความเสี่ยงนะครับก็ที่เราเน้นกันว่าโค้ดกันว่าหกศูนย์แปดคือกลุ่มของคนสูงอายุกับแปดกลุ่มโรคนะครับ เอ่ออาจจะไม่ได้กลุ่มโรคทีเดียวเจ็ดกลุ่มโรคแล้วบวกกับหญิงตั้งครรภ์ซึ่งก็อยู่ในนี้นะครับก็จะเห็นว่าครั้งนี้ก็รวมๆกันแล้ว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังเห็นเป็น พื้นที่เอ่อเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเราต้องดูแลคนกลุ่มนี้ให้ดีถ้าเขา เอ่อมีท่านมีญาติคนกลุ่มกลุ่มนี้นะครับยืนยันเลยครับว่าจะต้องได้รับวัคซีนก่อนกลุ่มอื่นนะครับเพื่อลดความสูญเสียแล้วก็ลดการเจ็บหนักนะครับ มาดูรายที่มาจากต่างประเทศวันนี้สิบเจ็ดรายนะครับเบลเยียมหนึ่งสหรัฐอเมริกาหนึ่งนะครับมาเลเซียสองอันนี้จะเห็นว่ามีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็ มีกัมพูชาอีกสิบสามก็เช่นกันครับมีมาผ่านทางช่องทางธรรมชาติพนักงานออนไลน์ออนไลน์นี้เราจะเห็นอยู่บ่อยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องฝากท่านด้วยว่ามีช่องทางปกติขอให้ท่านเข้ามาโดยปกติเถอะครับเพราะว่าเรามีระบบที่ดูแลท่านได้นะครับ มาดูในภาพที่เป็นแผนภูมิเป็นภาพกราฟนะครับ จะเห็นว่า ทิศทางเนี่ยนะครับของทั้งประเทศกำลังเป็นขาลงนะครับขณะที่ในต่างจังหวัดนะครับจะสอดคล้องกันกับภาพของทั้งประเทศนะครับแต่กรุงเทพมหานครนี้ก็ ลงมาแล้วก็ทรงๆไว้นะครับแต่ผมขอโฟกัสที่เส้นสีเขียวนะครับขอเน้นตรงจุดที่เป็นเส้นสีเขียวท่านจะเห็นนะครับว่า เส้นหยักของสีเขียวเนี่ยจะไปสอดคล้องกันกับภาพของทั้งประเทศและสมัยก่อนที่เรารายงานกันบอกว่ากรุงเทพก็จะสะท้อนภาพของทั้งประเทศนะครับแต่ตอนตอนนี้ ภาพรวมของการติดเชื้อในกรุงเทพมหานครก็เริ่มลดลงแต่ภาพของการติดเชื้อของต่างจังหวัดกลับกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะตอนนี้ ภาพรวมของต่างจังหวัดเนี่ยถือเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมของทั้งประเทศนะครับแล้วเราจะเห็นว่าภาพเส้นที่ขึ้นขึ้นลงลงทั้งหลายเนี่ยมันจะสอดคล้องกันของประเทศเพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้องประชาชนที่อยู่ ต่างจังหวัดทั้งหลายนะครับในเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ย ท่านได้กรุณาได้ดูแลเรื่องของ สุขอนามัยส่วนบุคคลของท่านเป็นอย่างดีนะครับเราจะได้ช่วยกันลดการติดเชื้อ สิบอันดับแรกกรุงเทพมหานครยังตัวเลขสี่หลักอยู่นะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เกือบเกือบ สามพันห้าร้อย อันนี้ก็ทรงๆนะครับกับของวันก่อนนะครับสูตรปราการนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพัน สามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ชลบุรี ลงมาเนี่ยเป็นสามหลักแล้วนะครับชลบุรีสมุทรสาครราชบุรีนนทบุรีนราธิวาสปราจีนบุรี ระยองแล้วก็สระบุรีนะครับอันนี้คือสิบอันดับแรกมาดูเป็นภาพแผนภูมิ ที่ออกมาเป็นภาพรายจังหวัดแล้วก็อยู่ในแผนที่ประเทศไทยนะครับ จะเห็นว่าในช่วงกลางๆของสัปดาห์นี้มาเนี่ยนะครับ หก เจ็ด แปด แปดนี่จะเห็นสีเขียวๆเพิ่มขึ้นบ้างแล้วนะครับเก้านี่มีสีขาวขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งก็อยู่ทางภาคเหนือนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ในกลุ่มของ จังหวัดที่เป็นกลุ่มสีแดงเข้มที่เราประกาศไปไว้ยี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ยก็ยังเห็นภาระงานยังมากอยู่นะครับเพราะว่าผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในกลุ่มก้อนเหล่านี้ก็ยังมีมากอยู่บ้างแต่ว่าก็ก็อยากจะเห็นข่าวดีของวันที่สิบวันนี้นะครับก็มี สีเหลืองเข้าไปแทรกในในในช่องตรงนั้นบ้างประปรายนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็จะพูดว่า สถานการณ์ยังทรงๆอยู่แล้วครับซึ่งวันนี้จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่ ก็จะมีการพิจารณานะครับเรื่อง การจัดเกณฑ์พื้นที่นี้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมคงได้ เอามารายงานอีกทีหนึ่งว่าผลการประชุมจะเป็นอย่างไรนะครับโดยสรุปก็ทั้งสัปดาห์ก็ยังไม่ถือว่าว่าดีขึ้นมากเท่าไหร่นักนะครับ ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเป็นอย่างสูงในช่วงตอนนี้อยู่นะครับ มาดูการรายงานของทางกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เพิ่มขึ้น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็พบโดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนไทยนะครับ สองพัน กว่าคนต่างด้าวแค่สองร้อย แปดสิบเก้าเท่ากับว่าต่างด้าวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในตรงนี้เนี่ยนะครับก็มี เรื่องของการเข้ารับไว้อยู่ใน Home Isolation ประมาณสัก หกร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ Community Isolation หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ไปดูเขตที่เป็น รายงานของทางกทมทั้งหมดห้าสิบเขตนะครับก็จะไฮไลท์นะครับตัวหนังสือจัดจะเล็กนิดสักนิดหนึ่งแต่ฝากท่านสื่อมวลชนได้กรุณานำเสนอภาพต่อประชาชนในอินโฟกราฟิกที่เหมาะสมต่ออีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าต้องการประหยัดสไลด์ให้อยู่ในแผ่นเดียวนี่แต่ผมขออนุญาตได้นำเรียนว่าสิบอันดับแรกของทางเขตนะครับคือ ห้วยขวางนะครับสองร้อยสี่แล้วก็จอมทองเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกบางขุนเทียนหนึ่งร้อยสิบ บางกอกน้อยเก้าสิบสี่ภาษีเจริญแปดสิบห้าสายไหมแปดสิบห้าบางแคเจ็ดสิบเก้าบางพลัดเจ็ดสิบห้าหลักสี่หกสิบแปดธนบุรีอยู่ที่หกสิบเจ็ด ในรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อประหยัดเวลาท่านสามารถที่จะขอข้อมูลได้ตรงจากทางกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรารับรู้เรื่องของสถานที่เสี่ยงกิจการกิจกรรมเสี่ยง อยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างไรท่านจะได้กำหนดมาตรการในชีวิตของท่านเองว่าจะได้ไปข้องแวะหรือจะไปทำอะไรอย่างไรตรงนั้นหน้าที่ผมก็จะพยายามหาข้อมูลต่างๆนี้มานำเรียนและให้ได้โดยละเอียดมากที่สุดนะครับด้านหนึ่งที่รับทราบก็คือมีคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาของกรุงเทพมหานครนะครับวันที่ห้ากันยายนก็จะเป็นแคมป์ก่อสร้างอยู่ที่บางพลัดแล้วก็แคมป์ก่อสร้างที่เขตสะพานสูงวันที่หกก็จะมีคลัสเตอร์ใหม่อยู่ที่บริษัทขนส่งสินค้าที่เขตสะพานสูงนะครับวันที่เจ็ดที่เขาพบใหม่ก็จะเป็น บริษัททำบ้านน็อกดาวน์แถวเขตทุ่งครุ วันที่แปดก็จะเป็นตลาดบางเขนที่จตุจักรนะครับที่เป็นคลัสเตอร์ ที่พบใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็วันที่เก้าอันนี้ยังไม่มีรายงานนะครับที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่ มาดูการ รับไว้ใน Home Isolation ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของการดูแลในระดับปัจจุบันแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าป่วยไม่มากก็อยู่บ้านดูแลตัวเองที่บ้านแนวโน้มของคนที่เข้ารับการรักษาที่บ้านนะครับที่ลงทะเบียนไว้กับทางสปสช.ก็จะน้อยๆลงไปจากเป็นเส้นกราฟที่ว่านี้วันนี้ยอดสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับแต่ว่ายอดรายใหม่วันนี้อยู่เพียงหกร้อยแปดสิบรายนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับแล้วก็หายป่วยไปแล้วต้อง แปดหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับแต่ว่าที่ต้องส่งต่อก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับที่เขาสะสมมา มีรายงานของทางวช.นะครับ กระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมก็สำรวจเป็น รายสัปดาห์สำหรับเรื่องของการใส่หน้ากากของทางพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพที่เขาติดกล้อง ซี ซี ที วี เอาไว้แล้วก็ส่องเข้าไปนะครับแล้วก็เอามาสแกนท่านคงคุ้นเคยนะครับถ้าใส่หน้ากากถูกต้องก็คืออย่างนี้ฮะต้องปิดจมูกแล้วก็ครอบไปถึงใต้คางอย่างนี้ กล้องก็จะจับว่าโอเคใส่ใส่ถูกต้องแต่ถ้าเอาลงมาต่ำกว่าคางนะครับหรือว่าไม่ใส่เลยทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะจับขึ้นมา แล้วก็ถือว่าเป็นการ ใส่หน้ากากที่ไม่ถูกต้องก็พบว่าคนกรุงเทพมหานครเขา มีกลุ่มตัวอย่าง หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ คนสำรวจแล้วก็รายงานวันนี้เองนะครับสิบกันยาเนี่ยสำรวจไปทั้งหมดยี่สิบเก้าเขตสามสิบเอ็ดจุดก็พบว่าเป็นข่าวดีครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ถูกต้อง ก็มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับที่ใส่ไม่ถูกต้องก็คือ ศูนย์จุดสองหก นะครับใส่ไม่ถูกต้องแล้วไม่ใส่เลยเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่านั้น ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับถ้า ลักษณะของการใส่ไม่ถูกต้องก็เหมือนไม่ใส่นั่นเองนะครับก็ต้องก็ต้องพยายามทุกคนต้องช่วยกันนะครับแล้วเขาก็แยกเขตนะครับว่า เขตไหนบ้างที่ใส่ถูกต้องไม่ถูกต้องโอ้โหเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องขอบคุณส่วนใหญ่ของทุกเขตนะครับที่ใส่ถูกต้องนะครับ ผมต้องขอชมเชยแต่ผมอาจอาจจะไม่หมดนะครับคลองสานจตุจักรบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางกะปิบางขุนเทียนบางเขน นะครับไล่ยาวลงไปเลยครับจนกระทั่งถึงข้างล่างนี้นะครับ ลงมาที่ขอเน้นก็คือที่ยังว่ายังไม่ถึงเก้าสิบเก้าก็จะมีอยู่สองที่ก็คือสัมพันธวงศ์กับปทุมวันนะครับที่กล้องตรวจจับได้และ เอ ไอ ก็รายงานขึ้นมาก็ฝากทางสองเขตนี้ก็คือ สัมพันธวงศ์กับปทุมวันแล้วกันนะครับแต่ว่าท่านก็ทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีที่สุดแล้วก็ดีมากๆเลยแล้วกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็มาดูใน กิจการกิจกรรมร้านค้าทั้งหลายว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็ไปพบว่าร้านสะดวกซื้อนี่มีคนเฝ้าดูอยู่แล้วก็มีพนักงานร้านอันนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าธนาคารร้อยเปอร์เซ็นต์ป้ายรถเมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทางเดินริมถนนร้อยเปอร์เซ็นต์ในตลาดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอ หน้าตลาดนี่เหลือ เก้าสิบเก้าจุดหกแปด สะพานลอยคนข้าม เก้าสิบเก้าจุดห้าเก้า หน้าศูนย์การค้า เก้าสิบเก้าจุดห้าห้า นะครับอันนี้ก็ก็มีจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่เขาอยู่ทางขวามือด้วยก็ต้องฝากอันนี้เป็นภาพสะท้อนแบบหนึ่งแล้วกันนะครับก็เข้าใจได้บางคนก็บอกว่า แหมเวลาเดินขึ้นสะพานลอยอาจจะเหนื่อยอาจจะหอบอาจจะเปิดหน้ากากบ้างที่จะทำให้เขาหายใจหายใจหายคอเพราะว่าขึ้นสะพานลอยอาจจะสูงถึงขนาดระดับของตึกสองชั้นสามชั้นอันนี้ก็ก็ถ้าไม่แออัดท่านก็ทำได้นะครับแต่ถ้าแออัดมีคนจำนวนมากที่ขึ้นพร้อมๆกันก็ ก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากกันไว้แล้วมาดูภาพรวมของ การใส่หน้ากากซึ่งก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในตอนช่วงของเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภามานะครับก็ไล่ขึ้นไปแตะใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ตรงนี้แหละครับเป็นความน่าชื่นชมของคนไทยนะครับในปัจจุบันเขาก็ไปสำรวจก็อย่างที่บอกนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง เก้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด โดยประมาณอย่างนี้นะครับ ขวามือนี้อยากให้เห็นภาพอย่างนี้ซึ่งชื่นชมกับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นภาพสะท้อนของกรุงเทพมหานครก็อยากจะให้ภาพสะท้อนนี้ไปเกิดขึ้นกับทุกๆจังหวัดอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยดูกรุงเทพมหานครเป็นตัวอย่างนี้ด้วยนะกันนะครับ สุดท้ายครับเป็นเรื่องของวัคซีนครับวันนี้ก็ฉีดเพิ่มขึ้น หกแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเข็มที่หนึ่ง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่านะครับ เข็มที่สองอีกห้า สามแสนห้าหมื่นแปดพัน กว่านะครับแล้วก็เข็มที่สามอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด มาดูตรงขวามือครับ มีการพูดคุยกันมากว่าเอ๊ะเราจะดูตัวเลขตัวไหนว่าเป็นคนบอกเป็นโดสเป็นรายเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะถึงจะเมื่อไหร่จะได้ได้พอเพียงเพียงพอนะครับ ตอนนี้ถ้าบอกว่าเอาเข็มที่หนึ่งนะครับซึ่งก็จริงๆแล้วต้อง ต้องสองเข็มถึงจะได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลระดับหนึ่งนะครับถึงจะดีแต่โอเคแล้วครับเข็มหนึ่งก่อนก็ถือว่าดีขึ้นมาแล้วครั้งนี้เราได้ยี่สิบหกล้าน หก ยี่สิบหกจุดหก ล้านเอางี้แล้วกันฮะ ยี่สิบหกจุดหก ล้านรายเขียนว่าเป็นรายเนี่ย ก็ประมาณการว่าเป็นคนได้ครับก็คงจะโดยส่วนใหญ่แล้วก็เข็มที่หนึ่งทุกคนเข็มที่หนึ่งนับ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 ไปเนี่ยยี่สิบหกล้านคน แต่มีคนที่ครบเข็มสองก็คือแค่สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดจุดหก ล้านคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น คนที่ได้ครบเข็มที่สองก็จะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการป้องกันได้ดียิ่งขึ้นนะครับเข็มที่หนึ่งก็ได้พอประมาณนะครับแต่อันนี้ก็คือ ยิ่งเข็มที่สามด้วยหกแสนกว่าที่ก็อันนี้ก็ยิ่งจะดีนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เราเน้นย้ำไปอยู่ตรงกลุ่มนั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่มาดูของทางภาคของภูมิภาคอาเซียนเรานะครับ ก็จะเห็นภาพของการฉีดไป รวมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยแปดสิบห้าล้านโดสแล้วนะครับ อินโดนีเซียก็จะเป็นจำนวนโดสอยู่ในช่องสีแดงตรงกลางเนี่ยเยอะที่สุดนะครับหนึ่งร้อยแปดล้าน ของไทยเป็นอันดับสองที่สามสิบเจ็ดล้านนะครับแต่มาดูช่องขวามือครับที่เป็นช่อง สีเขียวนะครับถ้านับเป็นประชากรเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อย่างน้อยได้หนึ่งเข็มเนี่ยนะครับของเราเป็นอันดับที่ห้าครับ อันดับที่หนึ่งก็จะไปอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองก็จะไปอยู่ที่กัมพูชาหกสิบเจ็ด คือประชากรเขาก็มีจำนวนประมาณหนึ่งนะครับซึ่งก็เรียกว่าก็ไม่ได้มากเท่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ ก็คำว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะ มีความหมายในเชิงของการที่จะ ตามทฤษฎีของการฉีดวัคซีนที่บอกว่าจะให้มีภูมิคุ้มกันดีก็ต้องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็น มาเลเซียเป็นอันดับสาม หกสิบสามจุดหกนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็เป็นบรูไนครับ ห้าสิบสามจุดสาม นะครับ ผมไล่ถูกไหมเนี่ยอ่าถูกแล้วนะฮะแล้วก็มาถัดมาก็เป็นไทยนะครับ สามสิบเก้าจุดสอง นะครับ แต่ถ้าได้สองเข็มไปแล้วยิ่งดีเป็นช่องสีขาวขวามือนี่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่สิงคโปร์อยู่นะครับที่ได้เจ็ดสิบสี่นะครับกัมพูชาห้าสิบสามนะครับแล้วก็ ทางมาเลได้สี่สิบเก้านะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นความพยายามของเราที่จะได้วัคซีนเข้ามาจำนวนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทอดระยะเวลาพอสมควรตามมาตรฐานของการฉีดวัคซีน ขั้นต่ำก็อย่างน้อยก็ประมาณสักสามสัปดาห์นะครับจากตัวของซีโนแวคที่เราวางคาดการไว้จะทำให้เราได้เร่ง speed เข็มสองได้โดยเร็วอันนี้ก็เป็นข้อที่เราหาจุดที่เหมาะสมของประเทศไทยเราและนำมาสู่การฉีดวัคซีนในสูตร A ซิโนแวคกับแอสตราเซเนกานะครับนี่ก็กลับเรียนไว้ว่าเป็นข้อมูลครับผมก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับโดยเฉพาะคนกลุ่มเสี่ยงนะตอนนี้หกศูนย์แปดที่ผมผมเน้นย้ำขอรบกวนทุกท่านได้ นำพา ปู่ย่าตายายนะครับทั้งหลายที่เป็นญาติของเราเข้ามารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับกับคนที่มีกลุ่มโรคต่างๆทั้งเจ็ดกลุ่มโรคและก็หญิงตั้งครรภ์ครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับวันนี้มีสื่อมวลชนขออนุญาตสอบถามเข้ามาครับว่าในช่วงบ่ายที่จะมีการประชุมกันของสบคพอจะ ให้ข้อมูลได้ไหมครับว่าจะมีประเด็นสำคัญพิจารณาอะไรบ้างครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับทางท่านผอ.สบคท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ มาเป็นประธานในการประชุมในช่วง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะเป็นการประชุมผ่านทางระบบประชุมทางไกลหรือ video conference นะครับ ก็จะมีประเด็นที่สำคัญวันนี้มีเรื่องพิจารณาอยู่ประมาณสัก สองสาม เรื่องที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งคือการให้การบริการวัคซีน ตรงนี้ในเรื่องวัคซีนก็จะมีสองเรื่องย่อยที่ สำคัญนะครับก็คือแผนการให้บริการวัคซีนในเดือนตุลาคมนะครับก็จะวางแผนไปเดือนหน้าอันที่สองก็คือแนวทางการฉีดวัคซีนในเด็กนะครับซึ่งอันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะมานำเสนอทิศทางด้านนี้และขออนุมัติในเรื่องของการทำแผนตรงนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สามที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องของ การปรับมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า และระดับของพื้นที่สถานการณ์ย่อย ในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรซึ่งอันนี้ก็ ครบสองสัปดาห์ที่เราว่ากันไว้คือวันที่สิบสี่กันยายนเพราะฉะนั้น มาตรการของการปรับระดับที่เราพูดกันว่าสีทั้งหลายเนี่ยนะครับจะคงไว้ไหมหรือจะปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไรเดี๋ยวในการประชุมครั้งนี้ที่จะต้องเป็นผู้นำเสนอขึ้นมาก็คือกระทรวงสาธารณสุขโดยศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีติดเชื้อ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะเป็นผู้ที่ฉายภาพขึ้นมาและคณะกรรมการก็จะเป็นผู้ที่จะดูแลนะครับตัดสินนะครับว่าเราจะมีการปรับระดับหรือไม่เดี๋ยวท้ายการประชุมผมจะนำข้อสรุปการประชุมมาแถลงข่าวให้ทราบโดยเร็วครับ
ครับสำหรับช่วงนี้จะมีอะไรทิ้งท้ายเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมก็ไม่มีอะไรครับก็ติดตามกันในช่วงสักหลังการประชุมโดยทั่วไปก็ที่เราวางกันไว้ก็อาจจะถ้าการประชุมที่ต้องใช้เวลาหน่อยก็ประมาณสักสี่โมงโดยประมาณนะครับหรือสี่โมงครึ่งนะครับแต่ถ้าเร็วกว่านั้นก็จะขออนุญาตได้ใช้การสื่อสารผ่านทาง เอ็น บี ที กับ Facebook ทางศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้กรุณาดูแลให้นะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านโฆษกสบคนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับสำหรับประเด็นที่จะพูดคุยกันในเรื่องบ่ายในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีหลากหลายประเด็นที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็จะสอดคล้องกับมาตรการต่างๆที่เราทำกันมาเพื่อจะเดินหน้าไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับหรือว่าการควบคุมสถานการณ์เรื่องของโรคระบาดนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะยังเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญนะครับที่เราจะได้พูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปนะครับก็คือวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะครับสำหรับวันที่ สิบ กันยายนนี้ในช่วงหน้าจะมาพูดคุยกันหน่อยครับว่าในช่วงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แบบนี้แน่นอนครับหลายคนมีความเครียดหลายคนมีความสิ้นหวังนะฮะตัวเลขสถิติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าตัวตายนั้นเป็นอย่างไร กรมสุขภาพจิตของไทยได้มีแนวทางการดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ